พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชนทำให้ผู้ปกครองได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงเปิดเทอมสำนักงานสถานุบาลหรือโรงรับจำนำกทม จึงจัดโครงการลดดอกเบี้ย เพื่อช่วยเหลือกลุ่มนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ปกครอง ที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการศึกษาในช่วงเปิดเทอมเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนและค่าเทอม โดยคิดดอกเบี้ยสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ปกครอง ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ต่อบาทต่อเดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 รวมระยะเวลา 3 เดือน วงเงินจำนำต่อ 1 รายบุคคลรวมไม่เกิน 100,000 บาท พร้อมขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินในระยะสั้น สามารถนำทรัพย์สินมาฝากไว้กับสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครได้ทั้ง 21 สาขาทั่วประเทศ ผู้สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทรศัพท์ 021580042